สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเที่ยงนะครับ หุ้นไทยเที่ยงของวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วนะครับวันสุดท้ายนะครับสำหรับหุ้นไทยนะครับก็จะ ให้ชม วันละสี่คลิปนะครับหุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับของ จันทร์ถึงศุกร์นะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วนะวันสุดท้ายแล้วนะครับพบกันใหม่อีกทีก็วันจันทร์นะครับก็วันนี้จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รุ่นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านได้ลุ้นๆกันนะครับประมาณนี้นะครับอ่าครับ อืมเสียงดังบ่อยจัง อืมโอเค เสียงรบกวนขออภัยด้วย อ่าเราเริ่มเลยนะครับเริ่มเลยนะครับ แปดเก้าศูนย์นะครับเน้นที่แปดกับเก้านะครับเด่นบนแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับประมาณนี้แปดอะไรบ้างคะนี้ อืมเอาเก้าก่อนนะ เก้าสองสองเก้าเก้าสามสองเก้าเก้าสี่สี่เก้าเก้าเก้าหกหกเก้า เกินแปดนะครับ แปดสองสองแปดแปดสามแปดแปดสี่สี่แปดแปดห้าแปดแปดหกหกแปดนะครับ ตัวเราคือ ศูนย์นะครับ เราคือศูนย์นะครับ วิ่งลูดนะครับวิ่งลูด แปดกับเก้านะครับ วิ่ง ลูดครับ ตามนี้นะครับ ชนชอบค่อยจัดนะ อ่าครับ อันนี้คือคู่เจาะนะทางนี้นะครับมองเห็นไหมอันนี้เด่นบนนะครับเด่นบนนะครับ แปดกับเก้านะครับ อันนี้วิ่งลูดนะครับใครชอบตัวไหนตัวรองนี่ให้พิจารณาก่อนนะครับชนชอบก็จัดนะไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปนะครับนี่นะครับ เอาส่วนทางนี้นะครับส่วนทางนี้นะ ทางนี้ ครับ ครับตามนี้เลยครับ หุ้นไทยเที่ยงนะครับพบกันใหม่อีกทีก็หุ้นไทยบ่ายนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆนะครับแนวทางก็ตามนี้แล้วกันนะครับขอให้ทุกท่านได้เฮได้กินกันนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ